สวัสดีค่ะ
กีตาร์เดินขึ้นไป
เหนื่อยมาก
ตอนนี้กีตาร์อยู่ที่วัดอะไรนะ
วัดพระธาตุดินหลวงจำชื่อไม่ได้
วัด ดอยกาดใช่ไหม กีตาร์กำลังเดินขึ้นบันไดไป ทั้งหมดกี่ขั้นเนี่ย700กว่าขั้น ปวดขาเหรอ ปวดเหรอ ไปค่อยเดินขึ้นไปปะ ดูดิน้องถึงบนนะถึงบนแล้วเห็นไหม เนี่ยน้องถึงแล้วเห็นไหม ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เดี๋ยวเหนื่อย
แล้วว่าเราปล่อยให้น้องอยู่ได้หมดดีกว่า
ค่อยๆเดินขึ้นไปไป ขึ้นไป
ยิ่งขึ้นยิ่งเหนื่อยอ่ะ
ก็ขึ้นไปดิค่อยๆขึ้นไป
เพราะลมมันพัดอ่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่
ดูวิวนะถ่ายวิวหน่อย
อยากหันด้านหลังเลย
ไม่ต้องรีบ นี่ครับ ทางขึ้นวัด ดอยกาด อยู่ที่หมู่9ตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ตอนเช้าๆนี่บรรยากาศดีมากๆเลย คนไม่พลุกพล่าน และที่สำคัญคือเราได้ ขึ้นมาไหว้พระเจ้าทันใจ
มากับเรา
กีตาร์ขึ้นไปอีก เหนื่อยก็พักก่อน
แม่หน่อย
ใส่กระเป๋าดิ แม่พ่อมีนี่อันนึง
เก็บไว้ดีๆล่ะ
เหนื่อยเหรอ พักก่อน โอ้วิวสวยมาก
ถ่ายวิวไปนะ
ขึ้นไป ขึ้นไป ตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากแล้ว
ขากลับไม่เหนื่อยนะ
ขาลงไม่เป็นไรหรอก ขึ้นไปจะถึงแล้วไปอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ขึ้นไปดิ ดูน้องอ้อไปถึงนู่นแล้วเห็นไหม โอ้โห ถึงแล้ว สาธุก่อน โอ้โห เหนื่อยเอาเรื่องกันนะ
มันนิ่งสูง
ขาขึ้นนี่เหนื่อยขาลงไปจะโล่งๆ
มันขึ้นมามันวิ่งไม่ได้ ที่สูงไม่มีขนาด
เออ ตอนมาได้ถึงครึ่งอ่ะโอเคนะแล้วหลังจากนั้นเหนื่อยว่ะใจเต้นบึบ
แม่โหลดขึ้นเว้ย
เพราะว่าเขาบ่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วเขามาทีเดียวเนาะ
แม่น
ตอนแรกนี่สบายแล้วนะวิ่งวิ่งมา แป๊บเดียวใจ บึบบึบเลย
ผมได้แผลด้วย
ทำไร
นี่
มาว่าไว้ค่ะ
ต้นขีด
โอเค
ผมได้แผลไปหนึ่งแล้ว
อันนี้คือบรรยากาศบนพระธาตุดอยกาด <coughs> ไอ้
มาขึ้นมาไหว้พระ
กีตาร์ไปพระเร็ว โอเค